สอบสุดก็ต้องเพชรมหาชนหนักแรงทั้งคู่เสกสรรก็คนไม่ยอมคนครับประเภทไม่มีเกียร์ถอยทั้งคู่ครับ มาดูครับคู่นี้ ไม่มีเกียร์ถอยครับคู่นี้ใครเกียร์ถอยก็ถือว่าไม่ใช่ของจริงครับเป็นมาของปลอมผิดพลาดประกัน ดูครับ บังสันครับอยู่เหมือนครับคนไม่ยอมคน เพชรมหาชนก็ไม่ใช่ จะยอมครับเพชรมหาชนก็ไม่ยอมครับดูใครของแท้ใครของปลอมครับวันนี้หนักแรงทั้งคู่ครับมาโหยนี่ครับของแท้ครับนี่เสกสรรของแท้ครับต่อยทองแทงเข่าลอยนี่ครับของแท้ของลอยเข่าลอยนี่ต้องของแท้ของแท้ต้องเข่าลอยบางสันนี่ของแท้ต้องเข่าลอยครับเพชรมหาชน ว่าไงโดนเสกสรรถีไปครับไม่มีถอยครับคู่นี้เกียร์ถอยเกียร์ถอยไม่เอาขึ้นมาครับเกียร์ถอยถอยไปแล้วครับบังมัดมาโดนเตะเวิร์นมันเป็นลูกขางเลยครับมีนับมีน็อกหรือเปล่าคู่นี้ เดือดแล้วครับเดือดนี่เดือดครับโอ้โหเพชรมหาชน มาดิบางสันบอกว่า มาครับบางสัน เสกสรรคนไม่ยอมคนเตะโอ้โหต่อยขวาต่อยหมัดนี่โอ้โห หมัดโอ้โหซ้ายโอ้โหเต็มแข้งครับตอนนี้หมัดมาแล้ว เสกสรรออกอาการอยู่แล้วครับเสกสรรมีอาการมาครับโอ้โหมาแล้วดึงราคาบอกเสกสรรโอ้โหก็แล้วครับว้าวโอ้โหมันเดือดเอาดิเพชรมหาชนเสกสรรไม่ยอมอยู่แล้วครับเสกสรรประเภทดึงราคาโดนแล้วโดนแล้วไม่มีกลัวประเภทว่ายิ่งเจ็บยิ่งโดนโดนไปโดนมาโอ้โหเพชรมหาชนเปิดเกมเปิดเกมครับตอนนี้เสกสรรต้องตั้งรับ1 นาทีเสกสรรแทงเขาครับจริงเสกสรรเดินครับตอนนี้ปลายยกโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาครับเสกสรรด้านแล้วเตะโอ้ต่างคนต่างสู้กลางเวทีมาดิเสกสรรของชอบครับเสกสรรชอบอยู่แล้วครับเพชรยืนแรกเพชรมหาชนก็แลกครับเพชรมหาชนเอาดิเสกสรรเอาดิเพชรมหาชนเพชรมหาชนเสกสรรเตะนี่ครับดูครับปลายยกใครจะทำใครจะได้ใครจะออกมาโอ้เสกสรรได้หมัดโอ้โห ลูกนี้ครับกำหมัดแน่นครับเพชรมหาชนเอาโอ้ ยังเวลายังเหลือครับดูวงในแล้วกัน โอ้มัน FC บอกมันเพชรมหาชนเดินครับต่อยท้องต่อยหน้าเสกสรรเตะขาหมดยกที่หนึ่งโอ้ ขออนุญาตขัดจังหวะนิดนึง ครับยกสุดท้าย3 นาทีสุดท้าย FC ดูครับคู่นี้แล้วประเภทว่าของจริงครับเพชรมหาชนเจอเสกสรรครับเสกสรรเตะขวาต่อยขวาเสกสรรมัดมาเอาเลยเพชรมหาชนต่อยซ้ายเพื่อเตะขวา มาเสกสรรครับไม่กลัวครับหน้า มหาชนเสกสรรเตะซ้ายเสกสรรต่อยหมัดนี่ครับดึงสายตาหลบนี่มาครับเสกสรรเอาโหออกไปชุดนี้เสกสรรทำได้สวยเสกสรรมา3 เม็ดรวดเลยโอ้โหแข้งมาแข้งขึ้นเอามาแล้วครับตอนนี้เอาเพชรมหาชนโดนครับตอนนี้เดินเข้ามาโดนเฮ้ย เพชรมหาชนเสกสรรได้แล้วครับแทงขวาโอ้โห เลือดแล้วครับบ้าเลือดแล้วครับเสกสรรบ้าเลือดแล้วครับบ้าเลือดบ้าเลือดเลือดโอ้ยนับหรือเปล่าครับกรรมการโอ้ยโอ้ยนับหรือเปล่าเมื่อกี้โอ้โห เพชรมหาชนล้มทั้งยืนเลยเสกสรรได้หรือเปล่าครับแม่สวยงามมารับเสกสรรด้านมหาชนเอาขึ้นเพชรมหาชนเอาขึ้นเพชรมหาชนเพียงเขาเสกสรรดันเสกสรรแลกเข้าแลกหมัดเข้าหมัดไปเข้ามาหมัดไปมหาชนก็โดนหมัดล้มทั้งยืนแต่ว่าทางด้านเสกสรรก็มีเลือดกำเดาออกนิดหน่อยครับตอนนี้เช็ดออกแล้วเช็ดออกแล้วครับมาแล้วมาแล้วเสกสรรบ้าเลือดแล้วบ้าเลือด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 โอ้ยโอ้ยเมาโอ้ยเสกสรรหมัดมาหมัดไปโอ้ยพายุหมัดโอ้ยเพชรมหาชนครับยืนรับหมัดเป็นชุดเลยเมื่อกี้รับเสกสรรคุมเกมเสกสรรคุมเกมแล้วตอนนี้ปลายยกโอ้โหเสกสรรเล่นฝีมือโอ้โหเสกสรรจับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแทงเขานี่ครับเสกสรรโอ้โห เอาดิเพชรมหาชนก็เอาขึ้นครับเพชรมหาชนจะเอาขึ้นเสกสรรไม่เล่นด้วยเสกสรรบังแล้วโต้บังแล้วโต้โอ้โหแทงออกมานี่ครับเล่นจังหวะฝีมือเสกสรรเตะซ้ายเตะโอ้โหซ้ายไปเอาขวามาเสกสรรต่อยมาแล้วครับเรียกมาเตะขวาโอ้โหเตะซ้ายเตะขวาแลกหมัดมัดไปโอ้ยเสกสรรคุมเกมเสกสรรขยับขยับเตะซ้ายวนหมดยกสุดท้ายโอ้ยกองเชียร์หน่อยเสกสรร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  โอ้ฟังแล้วก็จินเมืองนู่นแล้วครับยังไม่รู้จะออกหัวออกก้อยยังไม่รู้จะออกดำออกแดงครับแล้วก็ไม่รู้จะออกดำออกแดงไม่รู้จะออกหัวออกก้อยตอนนี้อยู่ที่กรรมการคนเดียวครับอ้าวหมดยกแล้วหมดยกแล้วไหนไหนกองเชียร์ว่าไงเสกสรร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  อ้าวฝั่งนี้ว่าไงโอ้แมนยูแมนยู โอ้แมนยู เอากรรมการเก็บไว้คะแนนโอ้เอาแมนยูมาโชว์ด้วยของขวัญผู้โตของขวัญกรรมการหรือเปล่าไม่รู้ เราไม่รู้จะออกไหนออกขวาออกซ้ายออกขวาครับเก็บใบคะแนนขั้นที่3จะไปฝั่งไหนครับเสกสรรหรือว่าเพชรมหาชนเพชร เสกสรรครับคนไม่ยอมคนชูมือชูมือชูมือโอ้ ได้ลูกหนักต่อยล่วงต่อยโอ้โห นี่ครับฉลองชัยครับตอนนี้มันเหลือเกินมันเหลือเกินโอ้ โอ้